โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผม วันนี้เรามารีวิวตัวละครอีกเช่นเคย รู้สึกว่าจะมาอวย ไอ ดี อยู่เซิร์ฟ หนึ่งเก้าเจ็ด ค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น ไอ ดี ที่ เออเขาเรียกยังไง จะเรียกว่าฟรีก็ได้นะ หรือว่าไม่ฟรีก็ได้นะครับผม เพราะว่า ไอ ดี นี้ก็อยู่ในราคาที่ สามสิบห้า บาทนะครับผม ไม่ได้ขายนะ บอกไว้ก่อน กูไม่ได้ขายชิบหาย มีคนมาขอซื้อแบบเราไม่ได้ขายนะครับ แค่เราเติมเงินครั้งแรกไป สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่ง ไอ ดี ที่เล่นตอนแรกเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งหกหนึ่ง นั้น เอ่อ ตอนนี้พลังอยู่ที่ สาม ล้านเนาะ เดี๋ยวแปะไว้ให้แล้วกันเนาะ ตอนนี้พลังอยู่ สาม ล้านนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ก็ยังแบบว่า อืม ยังอยู่ใน rate ที่แบบ สอง ล้านต้นๆอยู่เนาะ มันไม่ได้แรงมากนะครับผม ตัวละครนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีแผนนะครับผม แผนที่จะอัพ อ่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ตัวหน้ากากหวานนะครับผม ดันไปให้สุดนะครับ เป็นตัวเดียวที่จะดันนะครับ เพราะว่าหน้ากากหวานเนี่ยมันมี อ่า passive นะครับผมที่
これで吹雪組。
僕は正義の味方。
เขาเรียกอะไรอะตัวคอดีอะ หลังๆนะครับผม เพราะว่าคอสองพี่ก็ยังไม่ได้นะ เรายังไม่ได้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ skill มันก็จะแรงมากๆนะครับผม
速やかに正義を執行したのです。
อันนี้ passive คือมันโจมตีทำให้เป้าหมายรับ เนี่ย เห็นไหม รับ damage ที่มันวงเล็บไว้แล้วแบบมีสีแบบไฮไลท์อย่างชัดนะครับผม คือมันแรงมากๆนะ
今日は歌手として
เออเราก็
新曲の宣伝に来ただけなので。
จริงๆอ่ะ เราจะทำจี้รูปหัวใจนะครับผม พยายามทำให้ได้หกดาวนะ หกดาวเลยนะ คือจะดันตัวเดียวนะครับ จริงๆมันมี มันมีให้อัพอยู่นะครับผม แต่ว่าเราซื้อได้แค่อันเดียวนะ ก็ ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ ว่าจะซื้อสองอัน แล้วก็จะดันตัวตาระดับ A เนี่ยขึ้นหกดาวเหมือนกันนะครับ จะดันตัวเดียวเลยนะ อ่า ส่วนกาชานะครับผม วันนี้เราไม่ได้เปิดนะครับ ไม่ได้เปิดเนาะ บอกก่อนนะครับผมว่าวันนี้ผมไม่ได้เปิดนะครับ กาชา แค่จะมาบอกว่าตั้งแต่เล่นมานะครับ ประสบการณ์ในการเล่นเนี่ย ความรู้สึกในการเล่นเนี่ย ถ้าเป็นช่วงแรกๆในการ
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
เอ่อ หาของจัดเตรียมนะครับผม ก็พูดตรงๆว่าใช้เวลานะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเงินเติมนะครับ หรือว่าเป็นสายฟรีนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเหมือนของก๊อฟนะครับผม ของก๊อฟนี่ก็คือของในอุปกรณ์นี่คือมัน มันก็เยอะนะ แต่ว่ามัน มันไม่มีอันสวยเลยนะครับผม <laughs> มันหายากมากเลยนะ เออ อย่าง อย่างเซตที่ใช้บ่อยมากสุดนะครับ จะเป็นชุดสูทกับอัศวินแล้วก็หมาป่า เอ้ย ป่าเถื่อนไม่ใช่หมาป่า โอ้ ชุดสูทเนี่ยคือจริงๆอ่ะอยากได้ อ่า อยากได้โจมตีนะครับ บวกความเร็วเนาะ ส่วนตัวแท้งเนี่ย พวกแท้งท็อปอะไรอย่างเงี้ยจะใส่เป็นเลือดนะครับผม
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ก็จะมีชิ้นสองชิ้นเนี่ยที่จะเป็นโจมตีหน่อยนึงเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเราเน้นสะท้อนนะครับผม แล้วก็เน้นเลือดเยอะๆนะครับผม
おう、
ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็จะพูดยังไงดีอ่ะ
先手必勝よ。
มัน มันก็ยังไม่สุดนะครับผม เพราะว่าของมันก็ยังไม่ได้มีนะครับ ก็พยายามจะหาแล้วหาอีก แต่มันของมันก็ยังไม่มีนะครับผม ดูอย่างหนังสติ๊กของ Golden Ball ดิ ยังไม่ขึ้นสามดาวเลย เพราะว่าอะไรครับผม เพราะว่าแอนิเมชันเนี่ย ตอนที่ยิงไปเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับผม ไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่ความแรงเนี่ยมันแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับผม จาก สามสิบสอง เนี่ย เอ้ย จาก ยี่สิบสอง เนี่ย ขึ้นเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น
俺は
สามสิบสองนะเออขึ้นอีก
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเยอะไหม ก็เยอะนะ แล้วก็จะมีคน มันจะมีคนมาถามอยู่แล้วว่าทำไมก๊อฟถึงใช้จีนอสอยู่ในทีมนะครับผม จริงๆเนี่ยจีนอสเนี่ย เอ่อ ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะว่า มันไม่อยากย่อยนะครับผม คือปั้นมาเยอะแล้วว่าเรา เราไม่อยากย่อยนะครับผม ก็จะพยายามดันให้ถึง เจ็ด ดาวนะครับผม เป็นตัวแรกเนาะ ส่วนตัวอื่นๆนะครับก็ มันก็ธรรมดาครับผม อืม ก็คือไม่ได้มีอะไรมาก อย่าง
俺は強者しか認めねえ。
อะตอมิกเนี่ย พูดตรงๆนะ เราอะ เราเนี่ยได้จากคนในกิลด์อะ อ่า ไอเขาเรียกอะไรนะ ขอชิ้นส่วนเนี่ย เราได้ทุกวันนะครับผม เพราะว่ามีคนไปเห็นช่องเรานะ <laughs> แล้วก็เหมือนกับเราขอแต่อะตอมิกนะครับผม จริงๆอะตอมิกเนี่ยก็ทั้งลงฝึกฝนพิเศษนะครับ แล้วก็ทั้งขอนะ คือพยายามดันให้มันขึ้น ห้า ดาวเร็วที่สุดนะครับผม ต่างจากแท้งท็อปนะแท้งท็อปนี่คือไม่ได้ขอเลยนะ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
แล้วก็ไม่เคยเอาไปลงพิเศษเลยนะครับผม สิ่งที่ได้มาอย่างง่ายดายนะครับผม ก็คือ อ่า ในมอนะครับผม แล้วก็จะเป็นนี่เลยครับผม ต่อสู้นี่ ตรงนี้เนี่ยแลกได้ สิบ ใบนะครับผม สิบ ใบไม่พอนะ เรายังมีของตรงนี้อีกนะครับผม นี่กล่องเลือกสากล ssr นะครับผม เราจะได้เลือกเลยว่าจะเอาปีศาจหรือว่าฮีโร่นะครับผม คือมัน พยายามแบบว่าเล่นให้แบบว่าเล่นให้น้อย แล้วก็ให้เข้าใจนะครับผม แล้วก็ใช้เวลาให้คุ้มค่าด้วยนะครับผม แล้วก็ต้องมาขอบคุณกิลอีกรอบหนึ่งเนาะ เออ เพราะว่ากิลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่เขาไม่เตะกูออก <laughs> กิลอันดับสามด้วยนะ เออ เขาไม่เตะออกก็บุญแล้ว เราก็ไม่เคยวอเลยนะครับผม แต่ว่า ก็เข้าไปเก็บ เอ่อ กุญแจอะไรก็เอาส่งให้เขาอยู่เนาะนิดนึงแหละนะ แล้วก็ทำแต้มให้เขานะครับผม แล้วก็ไปช่วยนู่นช่วยนี่ต่างๆนานาเนาะ จริงๆเนี่ยก็อยากปั้น
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
ตัวหนึ่งอยู่นะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นสาย R ปะ
握力にひゃくキロで何もかも握りつぶす。
น่าจะ R นะ เฮ้ย N ดีกว่า
おお、俺もやるぜ。
เผื่อใครดูคลิปนี้เนี่ย จะได้รู้ว่า เออ จะได้ จะได้ถามถูกว่า เออ พี่จะปั้นตัวไหนนะครับผม จริงๆก็อยากปั้น
俺の名は
ヒーロー、
สักตัวหนึ่งนะแต่ไม่รู้ว่าจะปั้นตัวไหนดีนะครับผม
俺の他にもいたのか。
ใครที่คิดว่าตัวไหนเก่งเนี่ย แนะนำมาได้นะครับผม เพราะว่าก็อ่านคอมเมนต์ตลอดเนาะ
緊張で吐き。
เอ่อ
俺はバリカスタム、よろしく ゼット マン。
ก็มอง ตัวนี้มันเท่นะ
あんた、
เห็นปะ
永久なら心強いぜ。
เจ๊เคมันใส่นวมด้วยอ่ะ just nice guy นะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเราดู passive นิดนึงนะครับผม หลังถูกโจมตีและมีการ เอ่อ และมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายตัวเอง damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งรอบ อืม ก็ดีเหมือนกันนะ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ แต่เราจะเอาไหมเนี่ย สายเทคนิคด้วย เราอยากได้สายพลังอ่ะ มีไหมอ่ะ
じゃあ、なんか先陣切ったカマキリがやられたみたい。
หอยทากเคยมีคนปั้นไปแล้วนะ อื
緊張で吐き気が。
ม นิกาโมชิเหรอ นิกาโมชิ passive อะไรอ่ะ ต้องกระตุ้น critical เพื่อเพิ่ม damage bonus พลังโจมตี อ๋อ เพิ่มค่า เอช พี ถาวรให้กับตัวเอง ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบจุด
おっさんって言うな。
เฮ้ย น่าปั้นดีอ่ะ แต่ว่าเป็น R นะครับ ไม่ใช่ N เนาะ เราต้องการ N นะครับผม นี่
俺はバリカスタム。
ในแรง N มีใครสนใจแนะนำมาได้นะ เออ แนะนำมาได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกนะครับผม เจาะลึกเซิร์ฟนี้กันนะว่าใครเป็น เอ่อ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้นะครับผม แล้วก็ตัวอันดับหนึ่งเนี่ย เอ่อ มีตัวอะไรบ้างนะครับ ใส่ตัวอะไรบ้าง ก็ขอแบบ เร็วๆแล้วกันเนาะ เจาะลึกแต่ว่าแบบเร็วๆนะครับผม นี่เลยครับผม อันดับหนึ่งของเรานะครับ ในเซิร์ฟนี้ คือพลังเยอะกว่าเซิร์ฟ ก่อนหน้านี้ที่ก๊อฟเล่นนะ ก็คือ หนึ่งหกหนึ่ง นะ อันนี้คือ หนึ่งเก้าเจ็ด นะครับผม มาดูพลังกันดีกว่านะครับ พลังอยู่ที่ แปดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบสอง นะครับผม โอ้โห เยอะสัสๆเลยนะ เอ่อ ก็ชื่อกิลด์นะครับผม พี ที จี พี อาร์ เอส นะ เออ พี ที ย่อมาจากอะไรไม่รู้นะครับผม <laughs> เคเขาก็จะใช้ในด้านทางตัวละคร เอ่อ ของ ราชา ทะเลลึกนะครับผม โอ้ ตราสามดาวเลยเหรอ อุ้ยแต่นี้เลือดเยอะมากเลยนะเนี่ย ตราห้าดาวเนี่ย โอ้ใส่แบบคาๆนะ โอ้เพิ่มเลือด เลือด เลือด โอ้เลือด เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เออ เลือดหนึ่งล้านแปดเหรอ โอ้โห สุดยอดนะครับผม ตัวที่สองนะ จะเป็นทางด้านอะตอมิกนะครับผม อ๋อ ไอ้นี่ก็ยังไม่ ยังไม่สามเหรอ อู้ถ้าสามนี่จะน่าจะแรงมากเลยนะ โอเค ตา เอส เราได้สี่ดาวนะครับผม ใส่เป็นเซตทางด้านอัศวินเนาะ โอ้โห อันนี้ออฟสวยมากครับ โคตรสวยเลย จริง ห้าออฟนี่หายากนะ สีม่วงห้าออฟนี่ไม่ใช่แบบหายง่ายนะ หายากนะ โอเค แล้วก็อัศวิน อันนี้ก็สี่ออฟ โอ้โห เลือด อันนี้โจมตี อ๋อ อันนี้ยังดีนะครับผม ยังสวยอยู่ อันนี้ก็ดีนะ โอ้โห แต่ว่ามัน มันแรงไปอ่ะ โอเค ตัวที่สามนะครับผม อาชูล่าคาบุโตะ โอ้โห ใส่มั่วซั่วเหมือนกันนะนี่ เออ สี่ โอ้โห สี่ดาวเลยเหรอ นี่ นี่ โอ้ ไป ไปอย่างเร็วๆ ใคร ใครอยากดูก็พอดเอานะ ก็ โอ้ย ตามังกรห้าดาวครับ โอ้โห บวกเลือด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เลือดอย่างเยอะ เลือดสามล้าน เลือดเยอะกว่าตัวไอ้นี่นะ เนี่ย ราชาทะเลลึกอะ โคตรเยอะ ต่อไปเมทัลไนท์ครับ บวกสี่ เออ นี่ตาเขาได้แล้วนะครับผม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะไปให้เขายิงดูว่า จะรอดหรือเปล่านะ อันนี้บวกโจมตี โจมตี อ๋อ แล้วก็กาโร่นะครับผม กาโร่เลือดล้านหนึ่ง เสื้อยังไม่มีเนาะ อันนี้ก็เลือด โอ้โห แน่นนะเนี่ย แล้วก็โบรอสครับผม อือหือ เสื้อสีดาวยิดเค ใส่ปลาเถื่อนด้วย โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขอดวลหน่อยนะครับผม นี่ดวลอันดับหนึ่ง นัดเดียวตายเลยวะเนี่ย ชิบหาย โอ้ไม่ตายว่ะ เฮ้อ อ้าว <laughs> ใช้พลังงานไม่ได้ ตบตัวกระโปงก่อนแล้วกัน นี่ เก้าหมื่น มันสวนมากูตายเลย ไอ้เวน สักนิดหนึ่ง <laughs> ว้า ว้า แรงจัด คือเขาหนามากเลยนะ ดูดิ เอาอะไรไปสู้กับเขานะครับผม คือจริงๆก็สู้ไม่ได้ตั้งแต่พลังแล้วนะ
終わりだ。くたばれ。
โอ้โห สี่แสนสองนะครับ ตัวเดียวเลย ตัวเดียวยังสี่แสนสองเลยเนี่ย คือถือว่าแรงมากนะครับผม นี่ แต่ต่อไปเนี้ย เดี๋ยวตัวใหม่ๆก็จะเข้ามาเยอะขึ้นนะครับผม แต่ว่า ก็ไม่แน่ใจนะว่าคนที่เล่น One Punch Man The Strongest เนี่ย ยังเยอะเหมือนแต่ก่อนอยู่ไหม เพราะว่าเกมใหม่ๆก็ออกมาค่อนข้างมากนะครับผม ส่วนเกม Fairy Tail เนี่ย ก็ยังไม่ได้เล่นนะ เห็นเขาบอกว่าดีนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับผม โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะ คลิปนี้ก็ยาวเหยียดเฉียดฉิวอีกแล้วกับ ไอ ดี สามสิบห้า เนาะ บ๊ายบายจ้ะ เจอกัน